นะมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการ ฟังเจริญพระพุทธมนต์ฟังธรรมในวันนี้ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ กราบขอโอกาส ท่านอาจารย์ท่านพระครูสิริบุญญกิจ ขอเจริญพรอนุโมทนากับทางคณะเจ้าภาพญาติโยม ทุกท่านทุกคน วางมือลงครับ ขอชื่อเจ้าภาพสักนิดนึง ขอ อนุโมทนาบุญกับญาติโยมอีกเทื่อหนึ่ง เมื่อนี้ถือว่ามาร่วมบุญนำ แล้วก็ พระอาจารย์เป็นกนิมนต์ ให้มาแสดงธรรมนำก็เลยถือโอกาส ให้เป็นบุญทั้งสอง ทั้งส่วน อาตมาทางคณะสงฆ์นำคุณแม่ด็อกเตอร์ ชีทัศพร พร้อมทางคณะญาติโยมถือว่าร่วมทำบุญนำ แล้วก็ ถือว่ามาอนุโมทนากับทางคณะเจ้าภาพ ในส่วนที่ทำบุญกฐินอุทิศ ให้คุณแม่พัด สิงห์ศรีคุณ แม่ เสียมบ่ แม่เสียมคำปิว นางสาวปางทองสิงห์ศรี โดยเฉพาะทางคณะเจ้าภาพ คุณพ่อว่านบ่ พ่อว่านสิงห์ศรี แล้วก็ มีคุณพ่อสวัสดิ์คุณแม่ทองสัน คุณแม่นงคาน แม่ทองมา คุณพ่อคำสอน แม่บัวพันธ์ แม่นาง พ่อวนิชคุณแม่ทองบางพ่อทองใส แม่คำตวนพ่อถาวรพ่อทั้งญาติโยมพี่น้องลูกหลานชาวบ้านเกิด ถือว่าเฮาโชคดี ที่เฮาได้รับโอกาส จาก ทางวัดบ้านเกิงให้เป็นเจ้าภาพกฐิน คือเป็นเจ้าภาพหลัก ในการจัดตั้งกองกฐิน ทำบุญ เป็นกฐิน ประจำปี และก็ยังเปิดโอกาสให้ญาติโยม ได้มาร่วมบุญนำ ก็ถือว่าเป็นบุญเพิ่มบุญต่อบุญไป อาตมาก็ พอดีมื้ออื่นสิไปกรุงเทพ ที่แรกก็คุยกันไว้กับท่าน อาจารย์ท่านเจ้าอำเภอว่าสิไปหาหมอนำกัน สิไปหาหมอ ก็ ยังบ่แน่ใจว่ามื้อใด พอดีเขากำหนดมาว่าหมอเขาว่าง วันที่23ก็เลยต้องไปวันที่22เพราะว่าหมอนัดวันที่23ก็เลยได้ กราบนิมนต์พระอาจารย์เพิ่นว่า22ไปหาหมอเด้อพระอาจารย์พระอาจารย์ว่า ฟังแต่ว่าเฮ้อนี่ก็ กฐินอยู่วัดแล้ว22 23โอ้ดีเลยว่าซั่นโอ้ อาจารย์เนี่ยโอ้เป็นหยังดอกว่าซั่นดอกหาหมอก็จังว่ากัน แต่ว่าบุญนี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญ ที่เฮาถือว่าได้มีโอกาสในการได้ทำบุญ แล้วก็มีโอกาสได้สร้างเสนาสนะหรือว่าอุปถัมภ์ดูแลวัด ก็เลย ถือโอกาสมื้อนี้อาจารย์เพิ่นก็ว่าเมื่อวานนี้นิมนต์ มาแสดงธรรม พอดีเมื่อวานอาตมาไปสกลนคร งานวัดไตรสิกขาวัดอาจารย์สมภพก็ไปทำบุญคือกันนี่ล่ะ ไปแสดงธรรมนำ เสร็จแล้วกลับมามันก็ค่ำมัน เจ้าของก็เมื่อยนำแน่ก็เลย ว่าถือโอกาสมามื้อนี้เอาสนอกว่าก็เลยนัดคุณยายแม่ชีว่า เดี๋ยวสิพาไปบ้านเกิงเด้อว่าสนอกเดี๋ยวสิไปร่วมทำบุญกฐินนำเพิ่น แต่เช้าพุ่นล่ะคุณยายก็พากันร่วมทำบุญนำ ทางคุณเจ้า แต่ว่าก็บ่แน่ใจเวลาก็บอกแต่ว่าเดี๋ยวสิประกาศบอกดอกว่า ช่วงค่ำพุ่นล่ะ เพราะว่านัดที่จริงคุยกันไว้ตั้งแต่เมื่อก่อนนะว่าทุ่มหนึ่งว่าซั่น ประมาณนี้ล่ะว่าซั่น คุณยายเพิ่นอยากมาแฮง สิมาตั้งแต่บ่าย 3พุ่น ป๊าดมันคือสิคักแต่เนาะคุณยายเอ้ย ก็เราย่างออกมาได้เราย่างมาออกมาก่อนเห็นบ่ บุญเนาะยายเนาะ ถ้าว่าบุญนี่ก็อยากไปเอาบุญแล้ว อยากไปฟังเทศน์นำให้กำลังใจ ท่านเจ้าคณะอำเภอนำ ก็เลยว่ามื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมา เยี่ยมมาให้กำลังใจ มาอนุโมทนาบุญนำถ้าเทวาเทศน์ ก็บ่กล้าขึ้นธรรมะเป็นหยัง ย้านมันบ่สมธรรมะ เป็นหยังว่าบ่สมธรรมะ ย้านเทศน์บ่โดนนั่นนะเจ้าของก็เมื่อยนำแน่แล้วก็ จักกันได้ตอนใดแน่ๆก็เลยว่าเอ้าเว้าจักหน่อยนึง นั่งข้างล่างก็บ่เป็นหยังดอกว่าซั่นดอกว่า จังใดก็แล้วแต่ล่ะ เฮาทั้งหลายเป็นผู้เชื่อบุญเชื่อธรรม ก็คือมีความศรัทธาในบุญ ในการที่เฮาได้ทำบุญเพื่อให้เฮาได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่เฮาได้อ่านรายชื่อ คุณแม่พัดสิงห์ศรีคุณแม่จะอ่านผิดอีกว่าจักบ่เนี่ย คุณแม่เสี่ยมเนาะ แม่เสี่ยมแม่เสี่ยมคำปิว นางสาวปางทอง ที่ได้ จากพวกเฮาไป ถึงแม้ว่าสิจากไปครับ จากแต่เพียงร่างกายแต่ว่าความเป็นแม่ความเป็นพี่เป็นน้อง เป็นญาติก็ยังอยู่ในจิตในใจเฮา ฉะนั้นความเชื่อความศรัทธาความผูกพันนี่ จึงเป็นส่วนหนึ่งที่มีคุณค่า เมื่อใดหนึ่งล่ะเฮามีความศรัทธาในพระศาสนา เชื่อว่าการทำบุญนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่เฮาจะได้อุทิศไปให้กับผู้วายชน เพราะว่าเวลาผู้ที่ตายไปแล้วนี่ บ่ได้เอาทรัพย์สมบัติบ่ได้เอาอิหยังไปนำที่มีอยู่นี่ ถ้าที่มันเอาไปได้ก็คือบุญ แต่ว่าเพิ่นก็ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีบุญน้อยหลายปานใด แต่ว่าเฮาก็เป็นห่วงเพิ่นย้านบุญบ่พอ ก็อาจสิไปสู่สุคติอาจสิไปสู่ที่ดีที่งาม ตามความเชื่อทางศาสนา แต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งที่เพิ่นเว้าไว้ว่า ถ้าสมมติว่าผู้ตายไปบุญบ่หลาย บ่ได้ไปขึ้นสวรรค์บ่ได้ไปตกนรก อาจสิรอคอยส่วนบุญอยู่ เพิ่นว่าปรทัตตูปชีวิเปรต เฮาก็ต้องอุทิศส่วนบุญเพื่อให้เพิ่นได้โมทนา รับเอาส่วนบุญส่วนกุศล เพื่อว่าเพิ่นมีทุกข์เพิ่นสิได้พ้นจากทุกข์เพิ่นสิได้ไปสู่สุคติไปสู่ที่ดีที่งาม อันนี้เฮาก็แนมบ่เห็นดอก อาตมาก็บ่เห็นคือกัน จักเพิ่นอยู่ไสจักเพิ่นสิมาเอาจังใดแต่ว่าเฮาหักเชื่อบัดนี้ เพราะว่าคันสมมุติว่าเพิ่นมาอีหลีเพิ่นอยู่อีหลีคันเพิ่นตายไปแล้ว เพิ่นต้อง รอคอยส่วนบุญนี่โอ้ย นี่ตาสงสารเด้ คือเฮานี่แล้ว ตั้งแต่เฮาหิวข้าว เฮาบ่ได้กินข้าวง่ายเฮาก็ยัง ทรมานบ่แฮงแม่นบ่ยาย โอ้ยยามใดน้อกูจังสิได้กิน ยามใดน้อสูจังสิเอามาให้กู คันอดทนบ่ได้ก็จนฮ้ายพุ่นแล้วสูเฮ็ดหยังอยู่มันคือซ่ามันคือดนเนี่ยกูหิวบ่ตายเด้อบัดนี้ จักสิว่าจังได๋ล่ะยายเอ้ย ความหิวเนี่ยมันเป็นโรคอย่างยิ่ง เป็นโรคอย่างหนึ่ง เวลาเฮานี่ หิวข้าวหิวน้ำหรือว่าเฮาอยากได้นั่นได้นี่ เฮาก็ยังทุกข์เอา อันนี้เว้าถึงว่าเฮาสามารถบอกได้เว้าได้เห็นหน้ากันคุยกันได้ บางเทื่อก็ ยังได้แน่บ่ได้แน่ แต่ว่าก็ยังดีอยู่ เพราะว่าเฮาบ่ทันตายเฮาก็เว้ากันได้บอกกันได้ หรือว่าบ่มีคนเอามาให้กิน เฮาก็บ่ปล่อยให้เจ้าของหิวเราก็เฮ็ดกินเองเนาะยายเนาะซุมยายส่วนมากเฮ็ดกินเองบ่จักได้ สิมาถ่าให้ลูกเฮ็ดให้กินน่ะบ่เอ้ย จักยามใดสิได้กินบ่นี่บ่ทันตื่นอยู่ เฮ็ดจั่งใดสิได้กินบัดโอ้ยเฮ็ดกินเองแล้วเนาะยายเนาะ ตื่นขึ้นมาก็นึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหาร เจ้าของกินแล้ว หรือว่าบ่ทันได้กินก็ใส่บาตรพระนำก็มี ใส่บาตรพระทำบุญ บางเทื่อเฮ็ดแล้วเดี๋ยวเอิ้นลูกเอิ้นเต้ามากิน จักสิว่าจั่งใดเพราะลูกบางคนมันก็เป็นลูกบังเกิดเกล้า ขออภัยเด้อ บ่แม่นพ่อแม่บังเกิดเกล้าเด้ลูกบังเกิดเกล้า มันอยู่เหนือหัวพ่อแม่พุ่นเฮ็ดหยังเว้าหยังก็บางเทื่อก็ยอมมันหมด มันเว้าหยังมันว่าหยังก็ต้องยอมมันเพราะหยังล่ะเพราะมันเป็นลูกบังเกิดเกล้า อันนี้อาตมาตั้งเอาเองดอกยายเอ้ย เพราะหยังเพราะว่า เฮ็ดหยังมันบ่ได้บางเทื่อก็ได้ เพราะว่าความฮักความเป็นห่วง หรือว่าด้วยการที่แบบ ลูกก็ บางคนก็อาจสิเอาแต่ใจหรือว่าบ่ได้คิดบ่ได้สำนึกในบุญในคุณพ่อแม่ อันนี้ย่อมาว่า เฮาทั้งหลายนี่ เฮาหิวเฮาก็เฮ็ดกินเองหรือว่าให้คนอื่นเฮ็ดให้เฮาก็ยังได้กิน อยู่ในโลกนี่ แต่ว่าผู้ที่ตายไปแล้ว คันสมมุติว่าบุญเพิ่นบ่มี หรือว่าบุญบ่หลาย ถ้าสิไปหาบุญนี่บ่ได้สร้างไว้บ่ได้ทำไว้มันก็ยากอีหลีเด้ ต้องไปใช้กรรมนำ ต้องไปรับผลกรรมนำ แต่ว่าคัน พอสิได้รับบุญกับลูกกับเต้าได้นี่โอ้ย บางคนก็อาจสิมารอคอยส่วนบุญยามใดน้อลูกสิทำบุญให้ยามใดน้อ พี่น้องสิทำบุญให้ คันลูกหลานบ่เฮ็ดให้ง่ายลูกหลานบ่ทำบุญให้ บางคนอาจสิรอคอยบุญด้วยความทุกข์ด้วยความทรมาน เพราะว่าลูกหลานเขาก็ บางคนก็บ่พร้อม บางคนก็ความศรัทธาบ่ถึง บางคนก็บ่สนใจ บางเทื่อมันก็เลยกว่าสิทำบุญให้กว่าสิทำบุญหานี่โอ้ยเจ้าว่าจักปี แม้จะทำบุญบางคนมันก็บ่ได้คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เด้ เวลาที่ทำบุญใส่บาตรนี่คันพ่อแม่อยู่เฮือน สมมุติว่าดวงวิญญาณเพิ่นผูกพันอยู่ เพิ่นอาจสิรอคอยบุญจากลูกจากหลานโอ้ย หลวงพ่อพระครูมาบิณฑบาตแล้วลูกกูอยู่ไสน้อลูกกูสิใส่บาตรให้บ่น้อ ลูกบางคนก็คาแต่ง่วงง่วงง่าง่า จักเฮ็ดหยัง บ่ได้เบิ่งบ่ได้ ทำบุญบ่ได้ใส่บาตรเราก็สินั่งไห้โอ้ยพระมาแล้วพระมาแล้ว ลูกก็บ่ใส่บาตรไปมากับพระไปแล้วพระไปแล้ว เมื่อวานกูก็อดมื้อนี้กูก็อด ตั้งแต่กูตายมานี่กูเกือบสิบ่ได้ บุญได้อิหยังเลย ที่มันลูกมันหลานมันลืมกู นาก็นากู เฮือนก็เฮือนกู มันก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็ได้อยู่ได้กินอยู่ มันเป็นหยังคือบ่ใส่บาตรให้กูกินแหน่ โอ้ยมันกูทรมาน ทุกข์ทรมาน รอคอยส่วนบุญจากลูกจากหลานแต่ลูกหลานก็เซยเตยเว้ย บางคนว่าท่านตื่นอยู่ บางคนจะไปเฮ็ดหยัง อันนี้เป็นตาสงสารอีหลีเด้คันเป็นจังซั่นอีหลีว่า บางเทื่อลูกหลานใส่บาตรบางเทื่อก็จะคิดฮอดพ่อฮอดแม่บ่คิด โอ้เพเวมาบางเทื่อก็น้อยใส่บาตรแหน่เพิ่นว่า ยกขันเข้าขึ้นอธิษฐาน พ่อแม่เราเห็นเราอาจสิดีใจโอ้ยมื้อนี้ลูกกูสิใส่บาตรแล้วกูเฝ้าไปนั่งท่าบุญอยู่เว้ยไปนั่งท่าข้างๆมันนี่ล่ะบ่เห็นกูก็ซ่าดอกบางเทื่อมันเอิ้นหากู ลูกยกขันเข้าขึ้นอธิษฐานสาธุเด้อ ทำบุญใส่บาตรมื้อนี้ ว่าแม่นสิเอิ้นหาแม่แม่นั่งอยู่ข้างๆบ่จัก ให้กูถูกเลขแน่เด้อ มันบ่ได้เอิ้นหาพ่อหาแม่เด้อมันเอิ้นหาหยังมันเอิ้นหาเลข ให้กูโชคกูหมานแน่เด้อให้กูถูกเลขแล้ววันที่นั่นเท่านั้นเท่านี้ บางเทื่อมันก็เว้าเอาแต่เจ้าของน่ะนะ ให้กูมีความสุขสุขภาพแข็งแรงให้กูร่ำกูรวย คันพ่อแม่นั่งอยู่หั่นเราสิจังได๋เราสิบ่เงิกเทะเลอบ่เฮ้อ กูว่าแต่มึงสิเอิ้นหากูว่าแต่สิเอิ้นกูมาเอาบุญบ่แม่นตัวนี้เป็นหยังมึงเอิ้นหาเลข ป๊าดมึงเห็นเลขดีกว่าพ่อกว่าแม่บ่เนาะที่ว่าจังซั่นบ่จัก พ่อแม่บางคนอาจสิ อยู่ด้วยความทรมานอยู่ด้วยความน้อยอกน้อยใจอันนี้อาตมาก็บ่เห็นดอกแต่ว่าคิดว่า คันสมมุติเราอยู่ว่า เราอาจสิมาจังซั่นมา นั่งถ่ารอคอยส่วนบุญส่วนกุศลพระไปแล้วก็อาจสิให้นำก้นบ่จักพระไปแล้วพระไปแล้ว มื้อวานกูก็บ่ได้กินมื้อนี้กูก็บ่ได้กินลูกเอ้ยหลานเอ้ยจะเป็นสูลืมพ่อลืมแม่จะเป็นสูบ่มีความ กตัญญูคิดฮอดกูทำบุญใส่บาตรให้กู สมมติว่าเป็นเฮาเอาบัดนี้ เนี่ย เตรียมตัวเด้อยายเด้อ ซุ่มที่ ขออภัย ก็สิตายตัวเนาะยายเนาะ อายุ80ปีแล้วนี่ซุ่มยายผู้ใด70ขึ้น80ขึ้นนี่เตรียมโต เตรียมตัวหยังเตรียมบุญ เตรียมบุญเตรียมกุศลไว้หรือว่าสิเซ็นสัญญากับลูกไว้บ่ มึงมาเซ็นสัญญากับกูนี่มา คันมึงบ่เซ็นสัญญามึงบ่ยอมรับบ่คือ เว้าไว้นี่กูสิให้ ไผล่ะ ให้พระอาจารย์เพิ่น หมดเลยหน้ากูว่าซั่น เซ็นสัญญาไปก่อนเลย ตั้งแต่แม่ตายไปมึงต้องใส่บาตรให้กูทุกวัน มึงต้องทำบุญให้กูมึงต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้กูคันมึงบ่เฮ็ดให้กูนาทั้งหมดกูสิโอนเข้าวัดว่าซั่น เอาพยาบาลกำนันมาเซ็นเป็นสักขีพยาน เรียบร้อยจ้างทนายความไปนำคันมันบ่เฮ็ดบุญให้ทนายฟ้องมาเด้อว่าซั่นปาด สิเฮ็ดปานนั้นอยู่บ่ยาย ซุนี้บ่เล่นซื่อๆดอก พ่อกับแม่นี่มีแต่ฮักมีแต่ห่วงนั่นล่ะเขาบ่ให้หยังก็บ่ได้หัวซาดอกขอแต่ให้สูมีความสุข ขอแต่ให้สูสบาย กูลำบากก็บ่เป็นหยังดอกกูฮักสูเพิ่นว่า ถึงสูสิบ่มาหากูแต่ให้สูโทรมาแน่กูก็ดีใจพอแฮงแล้วล่ะ กูคิดฮอด กูก็ไปหาบ่ได้ มึงก็บ่มาจักเทื่อ มึงโทรมาแน่เด้อล่ะเด้อ บ่ให้แม่ดีใจ โอ้เลยเป็นสงสารผู้เฒ่าอีหลีเด้ ฉะนั้นอาตมาจังว่า พ่อแม่ตายไปแล้ว บางเทื่อเพิ่นอาจสิรอคอยส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกจากหลานอยู่ ฉะนั้นมื้อนี้ถ้าคณะเจ้าภาพทำบุญอุทิศ อันนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งที่เฮาได้ตอบแทนบุญคุณ ผู้ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปอันเรื่องว่าเพิ่นสิได้รับบ่ได้รับ อันนี้มันก็บ่สามารถสิเอามาพิสูจน์ได้หรือว่าเห็นได้กับตาเฮา แต่ว่ามันเห็นที่ใจ เห็นหยัง คือเฮามีความสบายใจ แล้วก็เฮามีความรู้สึกดี บุญนี่ก็เกิดขึ้นกับเฮาอีกบัดนี้ คันพ่อแม่บ่มาเอาบ่มารับเพิ่นมีบุญของเพิ่นไปสู่สุคติไปสู่สวรรค์ก็เฮานี่ล่ะสิได้บุญ บุญนี่ก็อยู่ในจิตในใจเฮาอันนี้คือส่วนหนึ่งคือเฮาทำบุญ ด้วยความเชื่อความศรัทธา บาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี ตายไปแล้วความผูกพัน ความสำนึกความกตัญญูก็มีเฮาก็จังทำบุญให้ทำบุญหาพ่อแม่ที่ล้มหายตายจากไป แล้วมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกฐิน บุญกฐินนี่เป็นกาลทาน เป็นทานมีเฉพาะกาล ก็เลยเหตุ เลยเขตกฐินไปแล้ว เฮาสิมีเงินหลายปานใดเฮาสิมี ผ้าหลายปานใดก็ทำบุญที่ว่าทำบุญกฐินก็บ่ได้ในปีนี้ บ่รอปีหน้าพุ่น แต่ถ้าว่าบุญนั่นมันก็มีคุณค่าหมดนั่นล่ะที่ทำบุญหยังก็ดีหมดแต่ว่าแค่ว่าเฮาทำบุญกฐินบ่ได้อีก ในช่วงระยะ1เดือนออกพรรษาเนี่ย เพิ่นยังว่าเป็นบุญใหญ่เพราะว่าเป็นกาลทาน แต่ว่าการทำบุญเนี่ยมันก็ต้องเฮ็ดให้มันถูกเฮ็ดให้มันดี คือเฮ็ดให้มัน อยู่ในความ ถูกต้องตามพระธรรมวินัย หรือว่า บ่ให้มันเป็นบาปบางเทื่อเฮ็ดบุญเป็นบาปเด้เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็น เพิ่นยังว่าบางเทื่อ นุ่งเหี่ยนสั้น บางเทื่อ ลากพื้น จูขี้ดิน ซุยซ้ำสะลากขี้ดินจำก้นเพิ่นว่า บางคนน่ะนุ่งเหียนสั้นคือเฮ็ดหยังง่ายๆบ่ได้ว่าให้เป็นนุ่งเหียนนุ่งสั้นเด้ แต่ว่ามันบางเทื่อมันก็จักอันใดเป็นอันใดซุยซ้ำซะ บางคนนั่นคือเฮ็ดยากแต่ได้บุญน้อย บางคนเฮ็ดง่ายแต่ว่าได้บุญหลาย ฉะนั้นมื้อนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมีสวดมนต์มีฟังเทศน์ ก็ถือว่าเป็นบุญที่เฮาบ่ได้ ไปเฮ็ดในทางที่บ่ถูกบ่ต้องแต่ว่าบางเทื่อมันก็ยากอยู่ดอกมันก็สิมีแหน่อยู่ ประเพณีหรือว่าค่านิยมชุมชนชาวบ้าน บางเทื่อก็ถือว่าเป็นบุญแต่ว่ามันก็อาจสิต้อง บ่ให้มันเกินไป บางเทื่อบุญบางเทื่อเว้าหลายก็บ่ถูกใจโยมได้คันเว้าแล้วก็ได้ อ้าวบุญเฮานี่อย่าให้มีเหล้าเด้ออย่าให้มีหมอลำเด้อว้าย มันคือสิยากแท้พระนี่บ่ได้ว่า เนี่ยบ่ได้เอาเงินพระมาซื้อได้เหล้าก็ได้บ่ได้ว่า จ้างหมอลำก็บ่ได้เอาเงินพระมาจ้างได้เพิ่นว่า บางเทื่อก็จักสิว่าจังได๋ก็เลยเอ้าตามเหตุตามปัจจัย แต่ว่าส่วนบุญเฮาก็ต้องให้มันสมควร คันมันสามารถเว้นได้ บ่ให้มีอบายมุขเลยก็แฮ่งดี คันมีมันห้ามบ่ได้ ก็ให้มันสมควรอย่าให้มันเกินไป ให้มันพอแบบเป็นบุญนำ ในส่วนหนึ่งที่มันเกิดคุณเกิดค่า อันนี้บางเทื่อเฮาก็เว้ายากอยู่ดอกแต่ละคนแต่ละครอบครัว ก็อาจสิคิดบ่คือกัน แต่ว่าจั่งใดก็แล้วแต่ก็ อันใดที่มันดีที่สุดอันใดที่มันมีคุณค่าที่สุดก็เฮาพยายามให้มันเป็นบุญให้มากให้หลายที่สุดเฮานี่ยังโชคดี มีครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดพาทำเพิ่นแนะนำ อันใดเป็นบุญอันใดเป็นบาปอันใดดีอันใดบ่ดี คันเฮาเชื่อครูบาอาจารย์ บุญก็สิเกิดขึ้นอย่างดีอย่างมีคุณค่าสามารถที่จะเกิดประโยชน์ ในการอุทิศส่วนบุญไป ให้กับผู้วายชนผู้อยู่ก็ได้บุญที่บริสุทธิ์ที่ดีงามที่มีคุณค่า บุญกฐินก็บ่ให้เป็นกฐินบูดบ่ให้เป็นกฐินเน่าบ่ให้เป็นกฐินเศร้าหมองให้มันเป็นกฐินที่มีคุณค่าทางศาสนาและก็ทางจิตใจเฮาที่เฮาได้เฮ็ดที่เฮาได้ทำ อาตมาก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้อ เอาตามสมควรส่ำนี้ล่ะอาตมาก็สุขภาพยังบ่เต็มที่ปานใดแต่ว่าบ่กล้าขึ้นธรรมาสน์ เทศน์หน่อยมันสิบ่สมธรรมาสน์ ก็เลยเอาข้างล่างนี่ล่ะง่ายๆเนาะยายเนาะ ก็ขออนุโมทนากับทางคณะเจ้าภาพในการทำบุญกฐินวัดมันเกิ้งในปีนี้ ได้ยินว่าเป็นเจ้าภาพหลายอย่างซึ่งก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ก็ขอบุญกุศลคุณงามความดีที่เฮาได้สร้างทำได้ส่งถึงผู้วายชน ผู้ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปขอให้ได้มาอนุโมทนารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลมีทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์มีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้เฮาเชื่อในบุญ ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่า ถึงแม้ว่าเฮาจะบ่เห็นกับตาแต่ว่าก็ให้เฮาศรัทธา กับใจเฮาในการที่เฮาสิอุทิศส่วนบุญไปให้เพิ่นได้อนุโมทนารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ขอเฮาทั้งหลายเป็นผู้เจริญโดยศรัทธาเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีเจริญโดยปัญญาเข้าอกเข้าใจ ในการเป็นอยู่ในการประพฤติในการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตที่สามารถที่สิอยู่ด้วยความบ่ประมาท แล้วก็อยู่ด้วยการทำคุณทำประโยชน์ที่ให้เกิดขึ้นกับชีวิตแล้วก็อยู่ด้วยการรู้จักปล่อยจักวางรู้จักลดจักละเพื่อบ่ให้เฮามีความทุกข์หรือว่าบ่ให้เฮายึดมั่นถือมั่นจนเกินไป คันเฮาสามารถอยู่ด้วยความบ่ประมาทและทำชีวิตให้มีคุณประโยชน์และรู้จักปล่อยจักวางก็ถือว่าเป็นชีวิตที่มีคุณค่าแล้ว ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดขึ้นแก่เฮาทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วย